พอไม่มีรายได้แล้วไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ
ไม่มีเลย
ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ
ช้างตัวหนึ่งนี่กินเยอะไหมครับ
700 ถึง 800 กิโลเนาะแล้วแต่บางเชือกก็อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเล็กน้อย
ต่อตัวฮะ
ใช่
ตัว
เรามี4ตัวก็ต้องกินประมาณวันละ4ตันงี้เหรอครับ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ
4ตันนี่รถกระบะ1คันเลยนะ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับ อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนฮะมาร่วมทำบุญนะครับ มีปางช้างที่หนึ่งฮะที่จังหวัดอยุธยาครับ มีช้างถึง4เชือกด้วยกัน และครอบครัวนี้มีด้วยกัน 7 คนนะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ปางช้างแห่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าช้าง1ตัวนะครับ วันวันหนึ่งต้องทานประมาณ 800 กิโลถึง 1,000 กิโลนะครับ ที่นี่มี 4 ตัวก็คือ 4 ตันนะฮะ ค่าอาหารวันหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบหมื่นบาท และไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยเหลือตัวเองนะครับ น้องแอนซึ่งเป็นสมาชิกของบ้านนี้นะครับ ก็นำความรู้ที่สามารถพึงทำได้เนี่ยมาทำโซเชียลมีเดียมาทำไลฟ์มาทำ TikTok เพื่อให้คนสามารถที่จะส่งมอบกำลังใจให้กับช้างทั้ง 4 เชือกของเขาครับ ได้ยินผมชัดไหม
ได้ยินชัดค่ะ
ได้ยินชัดครับ
ครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ กับธุรกิจที่ทำอยู่
ผมไม่มีรายได้แล้วคุณผู้ชมครับไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ
ไม่มีมานานหรือยังครับ
เริ่มตั้งแต่นะโควิดครั้งแรกเลยครับมาถึงรอบที่3นี่ก็ถือว่าหนักครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย ทราบมาว่าครอบครัวดูแลช้างมาจะ100 ปีอยู่แล้วจริงไหมครับ
ก็ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เนาะของ
โอ้โห
มา
ตาทวดตาทวดเลย
4 คนข้างหลังนี่ชื่ออะไรบ้างครับข้างหลังช้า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 ง
น้องชาย โอ้ช้าง โอ้ช้างตัวกับคนไม่ใช่คน
ช้าง โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
อันนี้เชือกแรกเลยนะคะแม่พังคำแสนอายุ50ปีนะคะแม่ชมพู่นะคะ
อายุ
แม่ชมพู่
อายุ
นี่นะคะ
โอ้
น้องตัวเล็กของเราน้องวันวิสานะคะอายุ2 ปี 3 เดือนนะตัวเล็กน่ารักมากๆเลย
สวัสดีจ้าคุณสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้าสวย
ครับ
เอาโบกมือบ๊ายบายโบกมือก่อนนี่ นี่
ป้าฟ้า
อันนี้ป้าฟ้าค่ะ
มี4ตัวมีแม่คำแสนวันวิสาป้าฟ้าแล้วก็แม่ชมพู่เนาะ ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบช้างของเราคือ
ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ
ปกติช้างตัวหนึ่งนี่กินเยอะไหมครับ
700 ถึง 800 กิโลเนาะแล้วแต่บางเชือกก็อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเล็กน้อยค่ะ
ต่อตัวฮะ
ใช่
ตัว
เรามี4ตัวก็ต้องกินประมาณวันละ4ตันงี้เหรอครับ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ
4ตันนี่รถกระบะ1คันเลยนะกินอะไรบ้างครับ
อาหารหลักของเขาก็มีหญ้าครับ แล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็ยานิเปียผลไม้เราก็ซื้อเป็นมาช่วยเป็นอาหารเสริมของเขาครับ
แล้วตัวหนึ่งกินประมาณกี่บาทต่อวันนะฮะ
ที่หลักๆแล้วที่อยุธยาจะไม่ได้ซื้อหญ้าเนาะเพราะว่าพื้นที่ที่แบบเกี่ยวหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะคะส่วนค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้จ่ายก็อาจจะเป็นผลไม้เสริมแล้วก็ถ้าเกิดว่าช้างป่วยไม่สบายก็จะมีค่าอยู่ค่ายานะคะแล้วก็รายได้ส่วนอื่นก็จะเป็นเช่นค่าน้ำมันตัดหญ้า น้ำมันรถเนาะแล้วก็อาจจะเป็นค่าโซ่ค่าเชือกต่างๆประมาณนี้นะคะแต่ว่ารายได้ที่ต้องใช้จ่ายต่อวันอันนี้ก็ไม่แน่ใจมันจะเป็นบางวันนะคะ
ค่าหญ้าไม่ต้องจ่ายเพราะว่าหญ้ามันขึ้นตามธรรมชาติที่ต้องจ่ายคือค่ายาแล้วก็ค่าผลไม้เสริมให้กับช้าง
ต้นสับปะรดก็ต้องสั่งซื้อมาครับต้นสับปะรดเที่ยวละ 15,000 ครับ
เที่ยวละ 15,000 กินได้กี่วันนะครับ
3 วันก็หมดแล้วครับ
3 วันโอ้โหก็วันหนึ่งก็ต้องมีค่ากินวันละ 5-6 พันนะเนี่ย
ท่านคิดดูเอา <laughs> แล้วว่าจะผมพูดเกินไป
พูดมาเถอะเผื่อพวกเราใครช่วยได้จะได้ช่วย
ขนาดนี้เลยครับประมาณขนาดนี้ครับ
แล้วถ้าช้างกินไม่พอมันจะเป็นยังไงอะฮะ
มันจะเดินบนอย่างนี้ครับเห็นเดินไม่มีหยุดครับดิ้นครับมันยังไม่ได้กินอาหารครับ
ทราบมาว่าตอนนี้น้องแอนก็เอาช้างมาเป็นคนดังใน TikTok แล้ว
ก็จะหารายได้ส่วนนี้เพื่อที่จะนำมาจัดซื้อค่าอาหารให้กับน้องๆช้างในวันถัดไปทาง TikTok ของเรานั่นเองนะคะเป็นการแบ่งบุญบอกบุญต่อๆอย่างนี้นะคะท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญสามารถแวะมาทำบุญป้อนผลไม้น้องช้างได้สามารถ
มานี้
add ไลน์มาได้ที่ช่องทางในไลฟ์สดใน TikTok นะคะแวะมาอุดหนุนผลไม้ได้ตะกร้า50คะแนนหรือตะกร้า50บาทนั่นเองนะคะ
ผมรบกวน20ตะกร้าได้ไหม
ว้าว <laughs> ได้เลย
แล้วมันจะอิ่มไหมเนี่ย20ตะกร้าเนี่ยมันต้องกิน
คือลักษณะอย่างนี้ครับต้องอธิบายให้ท่านที่ช่วยทำบุญให้เข้าใจครับคือ50 บาทนี้ เราจะเอามาให้เขาพี่น้องช่วยทำบุญแต่เวลาเราไปซื้อนี่50 บาทจะได้ประมาณ4 หวีครับ
ทำบุญด้วยอาหารได้ไหมเอาหญ้ามาให้เอาผลไม้มาให้ได้ไหม
เป็นอาหารน้องช้างก็ได้เป็นผลไม้เป็น
แล้วช้างมันกินอะไรอะครับ
มีช้างก็มีต้นสับปะรดมี
หญ้าเป็นต้นสับปะรด
สับปะรด
อ้อยครับมีกล้วยครับ
สับปะรด
อันนี้ก็
แตงโมก็ได้
อ้อยกล้วย
แตงโมด้วยก็ได้ครับ
ฝากอะไรไปยังหลายๆคนที่กำลังจะทำบุญกับน้องช้างของพี่ทั้ง4เชือกไหมครับ
ก็ขอฝากถึงท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกท่านครับอยากจะร่วมอุดหนุนทำบุญกับน้องช้างครับคนละเล็กคนละน้อย พวกเราก็ ต้องขอขอบพระคุณครับ
ฝากน้องแอนบอกไปยังเพื่อนๆหน่อยครับทุกอย่างต้องปรับตัวฮะแม้แต่ควานช้างยังต้องเข้าสู่ออนไลน์
การปรับตัวเนี่ยคือแรกๆก็ค่อนข้างยากอยู่เนาะท่านผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านก็เข้ามาร่วมส่งกำลังแรงใจให้กันถือว่ามากๆอยู่นะคะก็มาร่วมทำบุญป้อนผลไม้น้องช้างได้นะคะเพื่อเสริมมงคลเสริมบารมีให้กับชีวิตนะคะทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะบารมีแม่ช้างคุ้มครองนะคะพี่ๆท่านไหนก็อยากจะร่วมทำบุญนะคะก็สามารถมาร่วมป้อนอาหารน้องช้างได้ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับการเป็นนักสู้ของครอบครัวน้องแอนนะครับขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอให้น้องช้างและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับน้องแอนขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย